กับสวัสดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
มื้อนี้เฮากำลังสิไปเอาหมากผักพี่น้องไปเอาผักอยู่สวน อยู่สวนอยู่บ้านเลยพี่น้อง อยู่บ้านขามนี่ กำลังเดินทางไปจังหน่อยก็ฮอดแล้วพี่น้อง สิถึงสวนหมากฟักแล้ว
เจ้าปลูกไว้อยู่หน้าเนาะ
จ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งที่ตามไปเบิ่งนำกันพี่น้องเด้อ พี่น้องกำลังไปสวนหมากฝักเดี๋ยวนี้ ทางก็เป็นทางแดงพี่น้องเอ้ย อยู่เขาเขาเจ้าปลูกอยู่หน้าเขาเจ้าบ่ไกลดอกจักหน่อยก็ฮอดแล้ว จักหน่อยก็ฮอดแล้ว เบิ่งทางกับพี่น้องฝนฝนตกแห้งในเมื่อวานเนี่ย ส่วนผักอยู่บ้านนี่ล่ะ ทาง เจ้าปลูกอยู่ให้อยู่หน้า ส่วนฟักปลาเขียดลุงหมาน ในบ้านนาขามนี่แหละพี่น้อง บ่ไกลปานใด จักหน่อยก็ถึงแล้ว
อีกน้อยก็ถึงแล้ว อีก
เบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำให้หน้าเจ้าฝนตกแห้งแห้งวานนี่ อยู่บ้าน
อยู่บ้านเขา
อยู่บ้านขาม
อยู่บ้านขาเปิ้ล
อืมอยู่บ้านขามฝนตกแห้งอยู่บ้านขาม ให้นา ถ้าไผมีก้ากะ
เด็กเขาเจ้ากำลังแก้กาไปดำนา
อืมได้ดำพี่น้อง
อยากอยากนุ่งขาว ไม่อยากนุ่งขาว ไม่อยากนุ่งขาวอ่ะ แล้วก็ขาว
ถ้าเขาเจ้าไผมีก้าก็คือได้ดำ เพราะว่าน้ำพอดีดำเลย
ขาว อยากนุ่งขาว อยากอยากนุ่งขาว
ทางไป ทางไป
แล้ว
จักหน่อยก็ฮอดเลยพี่น้อง
กี่เบี้ย
พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดโซนหมกฝักแล้ว แต่รถเข้ามาบ่ได้มันลื่น มันลื่นพี่น้องเอ้ย เข้ามาบ่ฮอดกอหมกฝัก มาฮอดแล้ว นี่เจ้าของสวนเพื่อนลุงหมานเนี่ย เจ้าของสวนฟัก นี่หมกฝักนี่พี่น้อง
ฝัก
อืมหมกฝัก
มาใส่เคียงกันนะเด้อ
นี่หมกฝักนี่พี่น้อง
แต่ละเศร้า
มีหน่วยใหญ่หน่วยน้อย มีลูกเล็กลูกใหญ่โอ้ยยุงกระหลายแท้
หลาย
ยุงหลายเนาะ
ซึ่ง สั่งเศร้าหาลูก
เพิ่นเก็บกองไว้แล้วพี่น้องลุงหมานเราเก็บกองไว้แล้ว
ให้บอกถอยถอยถอย
เฮาสิสร้างแล้วสิได้คนคนไปใส่รถบัดนี้ เพราะว่ารถอะ
สองโลครึ่ง
มันลื่นเข้ามาบ่ได้ย่านรถไหลลงให้นา
เก็บเลยลูก เก็บใส่แล้วก็สั่งเลยครับเก็บใส่ไปใส่มา
เก็บใส่แล้วก็หามใส่กันเอา
ตืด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 
บ่มีสมาชิกมาซอยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เพราะว่าเด็กน้อยเขาโรงเรียน
บักพัก
มันไม่ได้งาเบิดเนาะขอได้จะเน่า
เออ
หน่อยอีหลีเขาจังคัดออก
แม่น
หมักฟัก ถ้าหมักแฟงนี่มันสิเป็นหน่วยยาวได้พี่น้องหน่วยยาวๆหมักแฟง
ฟักหอม
อืมอันนี้นะฟักหอม สกลนะสิกินหมกผักนี่เลยพี่น้อง
กี่เปี้ยนี่
อืม
อืมอืมอืมกี่เปี้ย
สกลนะเขาบ่เจ้าเขาเจ้าบ่กินหมกแฟงเขาเจ้ากินหมกฝัก
แม่กัง
สาวห้าสร้างเศร้าแปดโลครึ่ง
แม่กังวัดเชิงนั่งกับขาเชิงเดินวัด
มันสิเหลือถึงนะเศร้าหาโล
แม่กังแม่กังวัด
สั่งเศร้าแปดโลครึ่งมันสิเหลือเศร้าหาโล
วัดเชิงนั่งกับขาเดิน
หักหักเข่งออกเนาะ
เอ้ยเข่งออก
อืมอืมอืม
เข่งสามโลบ่เอาหัวออกพร้อมนี่พี่น้อง
เข่งสามโล
วิธีการสั่งกะ แล้วก็เอาหัวออกพร้อมนี่เขาต้องบ่บ่ต้องนับเข่งนะนี่ สั่งเข่งหนึ่งเขาก็เอาออกอัน
เศร้าแปด
สั่งไว้หน่อยนึง เขาจังบ่ได้นับนั่นอีก หมากหัวมันนะ
เศร้าแปดโลเลย เดี๋ยวหัวออกเลย โอเค เอาเลย เอาหัวออกกันเลย
บ่เห็น
นี่สองเข่งแล้วสั่งเข่งที่สองก็เอาหมาก
เอาหัวออกก่อนเลย
หัวออกไว้ สองเข่งแล้ว โอ้ยอย่าขึ้นไปลูกอย่าขึ้นไปอย่าขึ้นไป
ต้องเพียงเซิน
อืมเทียงลุงมานได้นะ
เสียงลุงบาน
อืมอย่าขึ้นไปเด้อ
ลุงลุงบานมาได้ยัง
อืมลุงมานสิให้ได้ลุงมานสิให้อ้ายเด้อ ลุงมานสิให้เด้อบ่ต้องขึ้นไปเถียงลุงมานเด้อ
มาที่ให้อาวินเดอร์
อืมลุงมานสิให้ไอ้วิน
แบบนี้
พูนสวนพี่น้อง
แบบนี้หู
มองมองปลูก
หูจักเบิด
มองปลูกหมกฝัก
อันนี้เขาเอิ้นหัว นับหัว หัวละยี่สิบห้าโล
นี่เข่งที่สามเข่งที่สาม
หัวละยี่สิบห้า
ห้า
นี่พี่น้อง
โลครับ
โลหก สิบ สี่ห้า
เข่งละยี่สิบห้าโลนี่
เจ็ด แปด
ช่างกองไว้
เก้าสิบ
ซาได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่า บ่ได้เอาเอารถเข้ามาบ่ได้ สิได้อันเอา เอาไปใส่รถข้างนอกพูนรถก็จอดได้พู รถมันลื่นตรงนั้นมันเป็นดินโพนเลยเข้ามาบ่ฮอดนี่มองกองฝัก ได้คนออกไป
ผมคิดฟองพ่อฟองอยู่บ่
เจ๊ตุ๊กแกห้องตุ๊กแกห้องตุ๊กแก
ฮะ
ผมพ่อฟองอยู่บ่
ตุ๊กแกตุ๊กแกห้อง
โอ้ ตอนปลูกกันลายปองสามปอง <laughs> มันบ่เกิดนะ
ตอนเก็บมันสิได้หลายบ่เด้
B
บ่ได้กล้าเบี้ยก่อนเนาะปลูกเลยเห็น
Q
บ่
บ่
แต่ก็ถือว่านั่นอยู่เนาะลงมาเนาะถือว่ามันเป็นอยู่เนาะ
R S
มันบ่เกิด
อืม
มันบ่ออก ออกให้ซื่อ
มันแรงในฮ้อนแห้งปีนี้
ช่วงนั้นเนาะ
เออ
กาดสั่งให้ลูก สั่งอะไรกับเบิ้ลนี้เขาก็ยกไป ใส่กันคนละหาง สองแปด อ่ะโอเคห้าเข่ง
หมักหัวออก
เข่งละยี่สิบห้าโล
E
นะป้าไอ้ถอยถอย
ห้าเข่ง
อะไรพี่เร็ว
R S
ได้หาเข่งแล้วพี่น้องนี่เด้นี่
E U
ห้าวก็ออกไว้นี่หมากหัวมันนี่
V W A Y A T
อ่ะ ห้าเข่งแล้วก็ออกห้าห้าลูก
L O B K
หมากหัวมัน
A E F E X I
โอ้ยหลานค่อยคือเป็นอันนั้นบัดนี้มาวิน โอ้ เศร้าถ่ายไปที่นี่
ไอ้อย่าบอกไอ้
หลานตุกคณาพี่น้อง <laughs> หลานคิงตุกคณา โอ้ยหลานก็ได้
มันใช่ช้ำ
บึ้ง ตอนนี้ได้ ช่างได้หนึ่งสองสามแปดเก้าเก้าเข่งแล้วพี่น้อง เก้าเข่งแล้ว โจมซอยกันแล้วมันจังบ่เจ็บแอว โจมผู้เดียวเจ็บแอวอยู่เด้อ นี่พี่น้องหมักฝัก หมักฟัก หมักกลมๆนี่ ถ้าเป็นหมักแฟงนะสิเป็นหมักยาวเด้อพี่น้อง สกลนี่เขาเจ้าบุ ได้ว่าบุกินเลยแหละหมักแฟงเขาเจ้ากินแต่หมักฝัก เอาไปแกงใส่ไก่ใส่ หมูใส่ไปแกงจืดแบบนี้นะนี่หมักฝักนี่พี่น้อง กลมๆนี่เวลาที่เราสิเก็บเนี่ย ถ้าเป็นเขียวๆนี่เป็นหมากอ่อนมันเลยพี่น้องนี่ ต้องให้มันตูนแบบนี้นี่ต้องให้มันมีสีตูนนี่ขาวๆแบบนี้นี่พี่น้อง
ไอ้อย่าไปมือใส่ลูกเด้อ อย่าไปเฮ็ดเด้อหมาไอ้คายเด้อคายเด้อ
คือพอเก็บเนี่ย นี่
ไอ้ฉีดน้ำใส่ลูกไอ้
ปักมือ
เป็นสีตูนๆแสดงว่าฝักแก่แล้ว
ฉีดน้ำใส่
หมักฟักสีตูนๆไอพี่น้องเบิ่ง จักสิได้ประมาณจักโลพี่น้อง นี่ นี่ ปกติถ้าเขาเจ้าปลูกนี่ ถ้าทำนี่นี่ ถ้ามันดีถ้าหญ้าบ่หกครัวหญ้าได้นี่ก็สิได้หลายได้พี่น้อง ได้หลายตันอยู่
ไอ้หัวหน้าไทยเองบ่
นี่บ่องเราปลูก
ฮะ
ไทยเองบ่หัวหน้าก็ได้
อืมหม่องเราปลูก
เออ
โอ้ยเก่งหานะ หญ้าหลาย ปีนดีบ่
มองพุ่นนี่เราก็ลองลงแตงอีกพี่น้องพอ กำลังลงแตงอีก รอบหนึ่ง นี่สวนฟักหมักฟัก บ้านพี่น้องมีบ่นี่หมักฟักนี่ นี่
ตี
บ้านพี่น้องมีไหมฟัก
มี
ฟักหอมเมืองสกล อย่าไปจับมันลูกมันคายนั่นนี่ ขาวๆนั่นคายอยู่เลยพี่น้อง
ไปงานหยังลุงหมอ
มันสิติดมือเฮานะ
งานหยัง
เนี่ยขาวๆเนี่ย ที่มันเป็น
ไปเฮ็ดเครื่องขายแต่แต่เก่าอยู่โรงงาน
ขึ้น ไอ้นั่นแสดงว่าพอพอเก็บ
ก่อสร้างเครื่อง
ถ้ามันโตนๆนะพี่น้องสีโตนๆนะ แสดงว่ามันแก่แล้ว พร้อมเก็บ ถ้าเอาไปแกงนี่ก็มันสิแซ่บพี่น้อง ถ้าอ่อนถ้ายังอ่อนนะเขียวๆถ้าหมากมันเขียวๆนะคือยังบ่พอเก็บเด้อหมากฟักนะ ต้องโตนแบบนี้นี่ ตลาดเขาจะต้องการนี่แบบนี้ ต้องโตนแล้วนะ ฟักเนี่ย
ซ่อมบำรุงบ่ ส่งเครื่องส่งลุงพร้อม
ก็มีหลายไส้พี่น้องเอ่ย มีหมากใหญ่หมากน้อย
เขาเจ้ามีหัวหน้าที่เคย
เวลาเฮากอกเฮาก็ไปคัดรุ่นอีกเทื่อนึง
หัวหน้าเป็นอยู่หลายปีแล้วลูกพี่เพิ่น
เวลาที่เราจะไปส่งลูกค้า
มันโยมยังไม่ฉีดใช่ไหมลูกน่าไว้ไว้
เฮาก็ไปส่งเฮาก็ไปคัด เวลาไปแพ็คถุงกอกถุง เฮาก็ไปแยกอีกต่างหาก มันสิมีรุ่น แปดแปดลูกนะพี่น้อง ส่วนมากที่ขายดีอะคือนี่ คือรุ่นนี้นี่พี่น้องนี่รุ่น รุ่นนี้นี่รุ่นรุ่นนี่รุ่นนี้รุ่นนี้พี่น้องรุ่นนี้สิขายดี นี่รุ่นรุ่นนี้ เพราะว่าแม่ค้าเขาเจ้ารุ่นแปดหน่วยสิบโลนะพี่น้องเพราะว่าเวลาเราไปกรอกเนี่ยเราสิเฮ็ดถุงละสิบกิโล มันสิได้แปดหน่วยสิบกิโลนี่ถ้าเป็นรุ่นนี้นี่พี่น้องนี่รุ่นนี้ รุ่นใหญ่ขึ้นมาเนี่ยนี่ตัวนี้ ก็สิหกหน่วยเนี่ย สิบกิโล
เอาเอาอย่ามาอย่ามากูว่ามันล้ม มันตกนี่มันตกข้างหน้านี่
แต่ส่วนมากที่
ล้มใช่ไหม
เขาจะเอาอันนั้นนะ แม่ค้าเขาเจ้าหมักนะคือแปดหน่วยนะพี่น้องสีขายดีรุ่นแปดหน่วย
นั่งไหมลูกไปนั่งเป๋ไปนั่งเป๋ถาปูไป นั่งเป๋ถาเด้อเป๋ถาปูเด้อ ติดลมใช่ไหมดิลูก เสียเลย
ซ่าเด้พี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้เอาขึ้นรถเลย โอ้รถจอดอยู่พู้นขนใส่เข่งไปเอา บ่มีพนักงานมาซอยพร้อมมาเนี่ย ตาไซกับลุงหมานสองคน กับบ่หึงก็แล้วดอกพี่น้องเพราะว่าหมกฝักบ่หลาย ได้ประมาณจักโลหั่นนี่เนาะ
มาสามร้อยบ่
สั่ง สิบเก่งกะสองร้อยห้าสิบ ได้เด้สามร้อยเด้
ฮอดแม่เฮ้ยประมาณห้าหกร้อยเนาะหกเจ็ดร้อยพู้นแหล้ว
ห้าร้อย สิบเก่งสองร้อยห้าสิบ
ถ้าฝนบ่มาแห้งอีกบ่ท่วมดอกเนาะหรือว่ามันเป่งตกอยู่บ่ให้ที่ปลูกผักนะ
เออ ตกอยู่ค่ะมันหลายดี
เพราะว่าปลูกใส่ให้นานะพี่น้อง โตที่ยังบ่ได้เก็บก็มีเรายังบ่ได้เก็บเบิดมันยังยังเขียวอยู่
เป็นแผลเด้
ก็รอให้มันโตนก่อนให้มันอันขึ้นสีโตนๆขาวๆก่อน
ปกติมันซับ ซับซับปลูกแล้วมันจะออกก็แต่เหิง
มันอากาศมันแดดเนาะ
อ้าวออก
มันฮ้อน
แดดขามัน
แล้
แล้วก็ยุบแล้วยุบอีกแต่ละ
ว
อืม
มื้อ
มันมันแดดแห้งช่วงปลูกเนาะที่แรกเนาะ
เออ ได้ดูดน้ำพดเอา
ก็พอดีแล้วมันได้เป็นราคาก่อนคิดราคาเด้
แล้วมันกุนหากระปูโย
อะไร
แล้วมันกุนหากระปูโย
เดี๋ยวลงทุนซื้อสายยางมาฮดเอาเลยนะ
อืม
พดเอาบ่
เออ
แล้วมันกุนหากระปูโย
อืม อืมกดลดกดลด
แต่แม่นฮดแต่ตอนมันนั่นกำลังสิเกิดนะก็บ่สิเกิดเป็นอยู่ดอก
บริวางสามหยดเนาะ
บ่
ธรรมศาสตร์เลย เขาล่องอยู่บ่ลุงบ่ได้เขา
อืมฮดเอาเป็นคุมเป็นคุมนะ
โอ้เขาเป็นกลุ่มเลย
แบบว่าอัน อันอันได้น้ำใส่สายยางที่ฮด
เออ
เออโห
แต่สารหยดก็สิกว่านี้อยู่เนาะ
คันแม่นสายน้ำยศนี่สิได้ผลดีกว่า
แม่น
จะได้ผล
นี้เนาะ
คือว่าวันพวกทาพรรัตเก่าเดือนสามเดือนสี่นี่ก็มาเนาะ
กว่านี้เนาะ เออ
อ่า
แม่นปีนี้ฝนมันขึ้นช่วง
ปีนี้ผัดอัน
ขึ้นช่วงโดนหน้าแรง
ฮ้อนก็ฮ้อนแห้งบัดเนี่ย
อืม
เออ อากาศก็ร้อนแฮง
อากาศบ่เป็นใจ
ฝนผัดนานตกบัดนี้นะ
เออ
ฝนมาหล้า
ตัวนั้นคือบกแห้งแต่น้องมันสั่งผิดกิโลบ่
มันถึงแล้วถึงน้ำเจ้าเด้อ พวกกระเบื้องอยู่ขึ้นหน่อยแท้ยังไง
ก็หน่อยเด้ผมก็ว่าอยู่ ตาไล่ลูกเอ้ย
อย่าลืมเด้ออย่าลืมหมากหัวมันพร้อม
บ่ลืมแล้วลืมไปเลยลูกก็ทิ้งไม่ไกลเลยตัวนี้ตัวมะนาวตัวมะนาวลูก
ฮะ
ตัวนี้มันเป็นหยังในล้อนี่
ตัวนี้มันเสียเป็นแผล
มันเป็นแผลบ่ ถ้าแม่นใส่สายน้ำยศนี่สิได้หลายเนาะ
เออ
อันนี้ผัดโหดเอา
โอ้ยยังดีลุงเศร้าสามโล ใส่หัวอันนึง
เสียงลองเบิ่งมาอยู่เด้
เออ
ลองเบิ่งซื่อ ลองบ่บ่ใส่สายยศเบิ่งกันนะว่า
แต่พวกปันไดก็
พอดีผัดฝนผัดมาหลาบัดนี้
หัวพอดี
อืม
มักแตงได้สลุงมานอันปลูกลายเป็นไดสุดนี่ จักปองจักซอง
ซอง
มักแตง
กว่าๆนี่แหละ
โอ้ลายเติบอยู่ค่ะมัน มันสูงที่ให้นะนะ
เออ มันสูง
ที่ว่าเกือบ
คำเป่งน้ำตกค่ะอยู่เนาะ
บ่ท่วมได้น้ำกัน
อยู่ให้นั่นบ่
เออทราบเบิ่งปีกายนี่ได้
หน้าเด็ดเก้า
ขับรถสิบ่อันควงคือปีนี้
เห็ดสิน
ปีกายเห็นน้ำบ่น้ำเขาบ่ฮกปีกายนี่ฮะ
อย่ามีสินห้องเลยที่
เออ
นางยันได้เป็นนะเพิ่นลงอีกบ่นางยันเนาะ
ลง
บ่ ลงแล้วบ่เฮือนอะไร
เออปลูกก่อนสุควายอีก
โอ้สิได้ไปส่งสวนนางยันอยู่ดอกซะ
แดงบอก อืม
เพิ่นปลูกเพิ่นลงแตงแล้วสิได้ไปส่งสวนนางยันอยู่
ไป โอเค
จะเข่งแล้วสิบกว่าเข่งแล้วบ่
ทำสาระ
สิบกว่าเข่งแล้วเนาะ
เก่งมันขึ้น
โอ้พี่น้อง ห้ามไปเอา
อะไรวะ
ตาไซกับลุงหมานห้ามไปใส่รถ เบิ่งลานกับพวก
น้ำตี น้ำตีปูไส้พี่น้อง
รถเข้ามาบ่ฮ้อนจักหน่อยก็เบิดเลยพี่น้องนี่ยังบ่หลายปานใดดอก ยังบ่หลายปานใด หมากใหญ่ก็ใหญ่เลยพี่น้องนี่ ลูก ใหญ่ก็ใหญ่ลูกเล็ก ก็มีก็มีหลายไส้
หมากใหญ่อยู่ลุงเนาะ
แต่ส่วนมากใหญ่ๆเนาะฝักนี่เนาะ
พักมันห่างเนาะ พักมันหมาขี้เนาะ
ดอนส่วนใหญ่ๆมากดอนห่าง เออ
เบิดเลยพี่น้องบัดนี้
ถ้ากูเฝ้าเก็บบอกเลยนะแค่มันเน่าละ
ใส่เข่งหมดแล้วนี่เข่งสุดท้าย
ตัวนี้
สุดท้าย
สิบโลสิบสามโลหรือสิบโล
ตัวนั้นสิบโลเนาะอืมแยกไว้
อืม เอาที่นับหัวนี่ ถึงละสามห้าโลเนาะ
อ้าว นับหมากหัวมันนี่พี่น้องโอ้ย
เดี๋ยวลูกเด้ออย่าเฮ็ดเด้อลูกอย่าเฮ็ดอย่าเด้อ
เดี๋ยวบ่ให้ผู้ใส่นับหมากหัวมันนะ ได้จะเข่ง
หกเจ็ด อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
สิบนี่สิบเข่งแล้วเนี่ย สิได้จักโล
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
เดี๋ยวปูไส้หนำนี่อยู่
สองสี่หกเจ็ดแปด เก้า สิบ
แยกออกเลยตัวนะ
อันนี้สี่ ยี่สิบสี่เข่ง
สิบยี่สิบยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เข่ง
อ่าสองร้อยห้าสิบสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อย เป็นหกร้อย
กับตัวสิบโลนั่น
เบี้ยได้นี่
หกร้อยสิบโล
หกร้อยสิบโลพี่น้องเอ้ย
หลายอยู่เนาะ
หก
ก็ได้หลายเขายังว่าอยู่ประมาณนั้นนะบึก
ร้อย
ก็ประมาณมันสามร้อยโลเด้อ
หมกฟัก <laughs> นี่พี่น้องตัวนี้น่ะ มันเป็นแผลพี่น้องนี่ได้ให้ลุงมานขายให้ เขาเจ้าไปแกงนี่ ถ้าท้องใส่ถุงเลยนี่นะเห็นนะมันเป็นแผลแล้วนี่พี่น้อง นี่ นี่มันสิเป็นแผลแบบนี้ นี่ มันสิเป็นแผลนี่พี่น้องนี่นี่ นี่นี่นี่ เวลาเราใส่ถุงแล้วนี่นี่ มันเป็นแผลแบบนี้ ใส่ถุงแล้วมันสิเสียมันสิเน่าเลยนะพี่น้องถ้าเป็นแผลแบบนี้ เราก็ต้องคัดออก นี่ ถ้ามันมีแผลเป็นแผลแบบนี้มัน ยิ่งน้ำฝนนะมันเน่าไว้พี่น้องนี่แบบนี้ เป็นแผลเนี่ย
อ่ะยืนไม่ยืนไม่ยืนไม่ถอยถอยถอยปูเปียได้ปูเปียได้ผมบอก
เพราะว่าเขาต้องไปแพ็คใส่ถุงนี่มันสิเน่าเลยเนี่ย
เบี้ยได้นี่
ให้ลุงหมาเราขายให้ซุ้ม แบบไทยบ้านกินนะพี่น้อง
ทุกคน
ขายที่เขาจะไปแกงเร็วนะแกงกินเร็ว
บ้า
แต่ถ้าเอาไปเขาต้องไปขายส่งให้แม่ค้าเขาเจ้าก็ไปขายต่อแค่นึงแบบนี้ เพื่อเขาเจ้าจะได้ขาย
เบิ้ง
มัน มันยามมันเสียมันสิเน่าในถุง
ถ้าปลูกอันนั้นถ้าเฮามันปลูกที่มันจะสิหมากน้อยลง
ถ้าเป็นยามฝนนะมัน
หมากแห้ง
มันแห้งเสียเร็วเลยพี่น้อง
ดีได้นี่
ตัวมันออกมาทางข้างๆแบบข้างหน้าแบบนี้มันจะ
สิเสร็จแล้ว จะเสร็จแล้ว
ดีได้นี่
สรุปได้ทั้งหมดกะหกร้อยหกร้อยสิบกิโลพี่น้อง หมกปัก เดี๋ยวขึ้นเมดแล้วก็คิดเงินให้ลุงหมาน สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
บายบาย
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า
บ๊ายบาย
สวัสดีจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเด้อ